วันนี้เราจะมาแนะนำระบบสั่งงานประตูรีโมทผ่านมือถือที่ตอบโจทย์ที่สุดในขณะนี้ ติดตั้งและใช้งานง่าย ฟังก์ชันครบ จบในตัวเดียว จุดเด่นของเขามีเซ็นเซอร์ 4 จุด รู้สถานะของประตูทันที แบบไม่ต้องคาดเดาอีกต่อไป ทำให้มั่นใจแม้เวลาอยู่นอกบ้าน ตั้งแต่ใช้ตัวนี้เมื่อมีคนในบ้านเปิดหรือปิดประตู จะมีแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาทันที และยังสามารถเช็คประวัติย้อนหลังได้ ยังมีฟังก์ชันแจ้งเตือนเมื่อประตูเปิดค้างไว้ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant แค่พูดคำว่า โอเค Google เปิดประตู และที่สำคัญมีเมนูภาษาไทยด้วยนะ ถ้าคุณต้องการความปลอดภัยเพิ่มขึ้น สั่งงานผ่านมือถือได้ทุกที่ รู้สถานะประตูแบบเรียลไทม์ แจ้งเตือนครบทุกเหตุการณ์ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน นี่คือโมดูลที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ที่สุดรุ่นหนึ่งที่เคยลอง